Are you sure you want to do that?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บเวอร์เฮอหนึ่งในรายการของ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บเวอร์เฮอ
Domechannel สถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยนักศึกษาณวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ
เป็นรายการที่จะเปิดเผยคำตอบของคำถามที่คุณสงสัยหรือค้างคาใจ
แต่ไม่กล้าถามออกไปตรงๆนะคะ พบกับคำตอบของทุกคำถามของคุณได้ในรายการแซ่บเวอร์เฮอ
ณัฐกิจสถิติกูลคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน
มุกดุษฎีเอกานุกูลคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ นี่ นัดทำอะไรอยู่คะ
ลองฟิตหุ่นดูนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งความรัก
โอ้ย หนักใจจริงๆค่ะ แล้วอย่างนี้นี่ฟิตอย่างนี้นี่ฟิตจริงป่ะคะ
ลองจับดูได้
แน่ใจนะคะว่าจะไม่แตก
แน่นอนฮะ
อะไรไม่กล้าจับเขิน แต่นัดรู้ได้ไงคะว่าฟิตหุ่นขนาดนี้มันจะสมหวังชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงเขาชอบผู้ชายล่ำแบบนี้
นั่นสินะ ลืมคิดไปเลย
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวาเลนไทน์ปีนี้ระหว่างหนุ่มหล่อลีบ
หรือจีบปู
หนุ่มไหนจะมาวิน
สวัสดีค่ะ คุณอะไรครับผม
ค่ะ ชื่อเตยค่ะ
พี่เตยนี้มีแฟนหรือยังอะคะ
โอ้ยสวยอย่างนี้
เออ
ไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วอะ
ไม่คุยคุย
วาเลนไทน์ปีนี้ plan จะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปฉลองอะไรยังไง
เออไม่รู้ว่าปีนี้อาจจะต้องพาแม่ไปหาหมอ ความรักมันไม่จำเป็นต้องมีแค่วันเดียวไม่มีละกัน
โอ
ถ้าสมมติ้ว่าไปที่โรงพยาบาลพาแม่ไปหาหมอเนี่ยมีผู้ชายแบบโอ้โหสองคนเดินมาเลย คนแรกโอ้หล่อมากแบบ คือแบบมันหล่อจริงๆหลุดออกมาจาก
สเปคเลย
magazine เลยคนอีกคนนึงไม่ได้อะไรมากแต่ว่าหุ่นนี่
โอ้ย
มันบาดใจจริง
บึกมากบึก
คนดีมากสูง handsome
ๆถ้าเกิดเขาเดินมาขอเบอร์พี่เตยจะเลือกให้เบอร์คนไหน
แต่ว่าคือคนแรกเนี่ยแห้งมาก
แต่ผอมอะนึกว่าเป็นโปลิโอ
ผอมผอม
โอ้ย ก็ให้คนที่สองเพราะว่าเตยไม่ชอบแบบผู้ชายแห้งๆอ่ะ
คนที่สอง ลำลำแบบนี้พอจะได้ไหม
โอ้ย ได้นะ
อ่ะคนแห้งเขาเสียใจมาก จะบอกอะไรกับเขา
พูดได้สาม
สามคำ
กินเยอะๆกินเยอะๆเออ
ล่ำบึก
ไม่เวลาเราคุยเราก็ไงบ้างอ๋อดีเนอะแล้วก็แบบนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แป้งค่ะ
เรียนเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะ ตอนนี้ก็แบบเข้าเอกแล้ว เออสนุก
อ่าแล้วความรักล่ะครับ
อ่า
ความรักเหรอ ก็ยังโสดอยู่
อ๋อยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่ช่วงวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยวางแผนกับการโสดของเราไว้ว่ายังไงบ้างคะ
กับการโสดคงก็อยู่กับเพื่อนๆนะคะมาเรียนใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเอออาจจะมีปาร์ตี้คนโสดแค่นี้
ในระหว่างที่เราปาร์ตี้อยู่นะ
มีผู้ชายสองคนผ่านมาพอดี
อืม
จะมาจีบแหละหล่อมาก แต่ว่าผอมแห้งเลยอะที่สองนะล่ำเลยล่ำบึกเลย
ไงใช่ไหม
จะเลือกใครดีครับ
เลือกเลือกที่แบบหล่อแล้วผอมอ่ะชอบคนผอมชอบคนที่แบบรูปร่างแบบผอมสูงเฮ้ยเขาแบบดูแบบดูสง่าชอบคนแบบล่ำๆมาก
แล้วผอม คนบึกเนี่ยเขาเสียใจมาก อยากจะพูดอะไรกับเขาไหมครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาจีบอะไรแบบนี้ใช่ปะไปตายซะ
ไปตายซะ
ว้าว
ครับคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวค่ะ เป็นทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์รุ่นที่ หกสิบแปด
มีตำแหน่งซะด้วย
อันนั้นแน่พิธีกรชายเรานี้เขินกันเลย
ปิดเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความรัก ความรักเป็นยังไงบ้างเดือ
ดีค่ะ
มีแผนแบบจะไปเที่ยวไหนเบอะไรหรือเปล่า
กะว่าจะตามไปเจอเขาปะคะ
หล่อแห้งค่ะ
หรอ
เพราะว่าแบบไปจับไปขุนให้อ้วนได้อะเออแบบเขาหล่ออยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ชื่อบีปีสี่รัฐศาสตร์ค่ะ เอาเลือกหล่อมากๆ แต่ผอมดีกว่า ก็ คือหล่อเป็นพื้นฐานที่ดีไว้ก่อนไงล่ำนี่เราเสริมสร้างกันได้ ไปฟิตเนสได้
ผู้ชายคนที่ล่ำบึกเนี่ย เขาเฟลมากเลย พี่บีไม่เลือกเขา พี่บีอยากจะพูดอะไรสามคำ
บอกว่า ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะดีกว่า
ชื่อหมิวค่ะ
คุณหมิวอยู่คณะอะไรครับ
อยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนชั้นปีที่สองค่ะ
โชว์ข้างล่าง
โสดค่ะ โสดค่ะศูนย์แปดเก้าหกศูนย์กับตุ๊ดตุ๊ดค่ะ คนนิสัยดีคุยสนุกแล้วก็มีเวลาให้ค่ะ
โสดอย่างนี้นี่มีแผนเกี่ยวกับความรักว่ายังไง
มีผู้ชายสองคนเดินอย่างสง่าผ่าเผยเลย
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
คนหนึ่งหล่อชนิดว่าเอ็ดเวิร์ดชิดซ้ายไป
แนะนำให้ปลดกระดุมไปที่สาม
เสื้อ
แต่เก็บไว้ทั้งสองคนได้ไหมคะแบบว่าแนะนำเป็นวันคู่วันคี่ไม่อยากก็เป็นเสาร์อาทิตย์ก็พอ
อยากเก็บไว้
แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆ
จันทร์ถึงศุกร์เรียน
จะเลือกใคร
ชอบลำล่ำค่ะ
ลำล่ำ
โอ้โหล่ำนี่มันสะใจปะคะ
คิดสภาพนะคะ เปียกฝน
สมมติว่าฝนตกพรำๆแล้วเขาก็ว่าขอเสื้อให้เราคลุมซึ่งเป็นผู้ชายค่ะแบบที่รักเราคลุมไม่เถอะไม่ได้ feel ค่ะสภาพนะคะเสื้อยืดลายน้ำเปียกเห็นอกโอ้มันฟินตรงเนี้ยเนี่ยยังยังฟินฟินที่สองคือถ้าเกิดเราเข้าไปที่ร่มแต่สมมติว่าเขามาส่งเราที่บ้านแล้วบอกว่าเสื้อเปียกน้ำต้องแบบเอ้ยเอาผ้าขนหนูไหมผู้ชายว่าไม่เป็นไรก็ถอดเสื้อฟินครั้งที่สองค่ะ
บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะทางบ้านมีฐานะจะส่งทำศัลยกรรมค่ะ
อิงสั่งวิทย์ปีสองค่ะ
ตาสังวิทย์ปีสองค่ะ
ธรรมธรรมดาลำบึกเออ
ทำไมถึงชอบ
ธรรมดา
ลำบึก
ไม่เอาหล่อหล่อก็หล่อแล้วคนอื่นมองเงี้ยไม่เอาหล่อมันไงแรงจูงใจมันมากกว่า
เลือกขอเลือกหล่อละกันค่ะ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็โอเค
อยากจะพูดอะไรให้คนที่ล่ำสักสามคำ
พูดอะไรให้คนที่ล่ำ
พูดกับคนนี้
มึงอ้วนไปอ่ะ
มึงอ้วนไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิง เจ ซี ปีสองค่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างคะคุณมิง
ก็ดีค่ะ
มิงจะเลือกใครคะ
บึกบึกดิ อ่ะเราใจ
บึก
ตอนบึกบึกไว้ก่อนดีกว่า ล่ำปั้มมันค่ะ
โอ้โห
แล้วมาดูกันค่ะ
คุณมิงได้ไปเลยดีกว่าครับ เอาไปเลยครับ
ถ่ายรูป
ชื่อปามี่ค่ะ เลือกหน้าธรรมดาแต่หุ่นล่ำบึกค่ะ
อ่า
ทำไมอะคะ
เพราะว่าไม่ไม่ชอบผู้ชายที่เขาแบบดูแบบไม่แข็งแรงอะชอบคนที่ดู
แมนแมน
ใช่
อ๋อสามคำให้ผู้ชายที่เราไม่ได้เลือก
ไปวิ่งมา
ไปวิ่งมา
ปีค่ะ วิศวะปีสอง
ครับ
โบค่ะ
แพรวิศวะปีสอง
สาววิศวะ
หน้าตาดีอย่างนี้กันเองมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มี ไม่ไม่มีไม่มี
เอาหุ่นแบบล่ำเซ็กซี่ดีกว่า
ล่ำเซ็กซี่นี่เป็นยังไงฮะ
ไม่ล่ำเกินไปอะแบบ
กำลังดี
พี่โดม
เอาแบบหล่อแต่ผอมละกันโอ้ไม่ชอบกล้ามน่ากลัว
ปูหนีบ
กลัวปูหนีบ
เราหล่อแต่ผอม
ผู้ชายล่ำนี่ fail เลย พูดอะไรกับเขาหน่อยดีกว่า ผู้ชายล่ำคนนี้
น่ากลัวมากกูกลัวกล้าม ชอบหล่อลีบ ไม่ชอบแบบตัวใหญ่มาก ไม่ไม่ชอบแบบคิงคอง
อ่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องมาดูแลตัวเองได้
ธรรมดาล่ำบึกค่ะ
พอได้พอได้ ถึงกับตอบไม่ได้เลยนะนี่ พูดพูดกับเขาหน่อยดิ
ไปเถอะล่ำ
หน้าตาธรรมดาแต่ว่าล่ำค่ะ ว่าเวลาเราเดินกับเขาจะได้ดูตัวเล็กลงค่ะ
ชายที่ผอมแห้งหน้าหล่อมาก อยากจะให้อีพูดอะไรกับเขาสักสามคำ
อย่างน้อยก็หล่อนะคะ
สามคำนะ
คำ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเวนด้า
ชื่อรถค่ะ
เลือกหล่อเลือกเลือกล่ำบึกค่ะ เหมือนไม่ชอบผู้ชายแห้งๆ มันดูไม่แมน
จีบปูอยู่กับเขาแล้วเราจะได้ดูผอมสามพยางค์อะ
สามพยางค์เหรอแป๋วแป๋วค่ะ
คิดกลางมาก
หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงกว่า หนึ่งร้อย คนหัวข้อที่ว่าหล่อลีบหรือจีบปู วาเลนไทน์ปีนี้แบบไหนจะมาวิน
และผลที่ออกมาก็คือ
จากที่เราออกไปสัมภาษณ์ผู้หญิงทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คนด้วยคำถามที่ว่าคุณชอบผู้ชายแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างหล่อลีบหรือจีบปู ผลที่ออกมาก็คือ
ผู้หญิง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลือกหนุ่มหล่อลีบ และอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลือกหนุ่มจีบปูค่ะ
ทราบกันไปแล้วนะครับว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาชอบผู้ชายแบบไหนมากกว่ากัน
ทีนี้เราไปถามความคิดเห็นของคุณผู้ชายกันบ้างดีกว่าค่ะ ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบนี้คุณผู้ชายคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายในแบบที่ผู้หญิงชอบหรือเปล่า ในช่วง
ไหม
มันก็แล้วแต่รสนิยมของผู้หญิงแต่ละคน เคยเจอมาบางคนก็ชอบที่หน้าตาอะไรเงี้ยครับแบบว่าหุ่นไม่สำคัญเท่าไหร่ขอแค่หน้าตาดีก็สามารถเอ่อทำให้พอใจได้ทุกคนก็แบบว่าสเปคที่หุ่นแบบว่าดูหุ่นล่ำไว้ก่อนควงแล้วอบอุ่นดีอะไรจริงๆก็แล้วแต่อาจจะมองทางจิตใจมองข้างในมากกว่านะดูแล้ว แนวโน้มที่ผมเคยเจอมาครับถ้าหุ่นล่ำเนี่ยจะมีภาษีมากกว่าครับ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าแต่ก่อนก็คงจะเลือกผู้ชายล่ำๆแม ใช่ไหมก็คงคิดว่าต้องเป็นผู้ชายที่มีสติปัญญาความสามารถสามารถเลี้ยงดูผู้หญิง
อ๋อไม่ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่ทราบครับ
ค่ะคือเมื่อก่อนคิดว่ายังไง
เมื่อก่อนคิดว่าผู้หญิงชอบผู้ชายที่สุขภาพดี รูปร่างดี รูปร่างค่อนข้างที่จะเอ่อมีกล้าม
ก็ผลคือผู้หญิงจะชอบผู้ชายหล่อลีบมากถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่รู้ครับผม
คือเมื่อก่อนคิดว่ายังไงอะคะ
คิดว่าก็ต้องเป็นผู้ชายหุ่นดีหน่อยครับแบบดูดีจากภายนอกมาก่อนหน้าตาจะเป็นปัจจัยที่สองรองลงมา
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะคืออยากจะสัมภาษณ์ว่ารู้หรือเปล่าคะว่าผู้หญิงสมัยนี้รับได้กับเอ่อผู้ชายหล่อแต่ว่าไม่มีกล้ามแบบผอมๆแล้วถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่มีกล้าม
พอรู้มาบ้างนะเพราะเพราะแบบเห็นในมอเอมีแฟนแบบเออผู้ชายร่างเล็กก็เยอะตรงที่เหตุผลที่ผู้หญิงไม่เลือกก็เพราะว่าแบบผู้ชายกล้ามใหญ่กลัวเป็นเกย์มั้ง
โอเค
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความคิดเห็นดังกล่าว เพียงแค่ความคิดเห็นจากผู้หญิงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งในจักรวาลค่ะ และความคิดเห็นนั้นก็ไม่มีข้อผิดหรือข้อถูกนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่หล่อลีบ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายจีบปูหนุ่มสไตล์อื่นๆนะคะคุณก็สามารถที่จะมาวินได้ในวาเลนไทน์ปีนี้ ขอแค่คุณมีความกล้าค่ะ
ครับสำหรับ หากครับ <laughs> หากใครมีคำถามที่สงสัยหรือค้างคาใจ และไม่กล้าถามออกไปตรงๆ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่เลยนะฮะ
Zapverher ของเราออกอากาศทุกวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
สำหรับเวลาของรายการเราในวันนี้ก็หมดลงแล้ว สามารถติดตามได้ในรายการ Zapverher
ตื่นฮะสกิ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 อิคิวตัง นามุปิโยอาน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 า นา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 